ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการเพชรดาวเหนือกับแคทเธอรีนนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 115 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 165 ต่อ 156 นะครับอายุ 19 ต่ออายุ 35 มาอีกแล้วครับอายุ 35 ครับเอฟ
อย่าเรียกป้านะ แกโกรธตายเลยครับ
19 ไฟท์ครับเพชรดาวเหนือชนะ 16 แพ้ 3 โอ้โหสถิติดีเหลือเกินครับ แคทเธอรีนฟูนั้น 22 ไฟท์ชนะ 15 แพ้ 7 นะครับ
ศูนย์กีฬานาวงนี้จากตรังไหมพี่อ้น ไม่แน่นะ นาวง
นาวงน่าจะตรังครับ
ใช่
ตรังครับตรังครับแม่
เมืองหมูย่างครับเมืองพระ เมืองพญารัศดา
โอ้โห
ชาวประชาใจกว้างหมูย่างรสเลิศครับถิ่นกำเนิดยางพารา
โปรดิวเซอร์ครับ
นี่จากเมืองตรังครับ
ปิยะตะโกนมาเลยตรังครับ <laughs> มั่นใจครับ
<laughs> ศูนย์กีฬานาวงครับ
โอ้โหไม่รู้ว่ามีอะไรที่ตรังหรือเปล่าโปรดิวเซอร์เรา
จังหวัดนี้คือคนจะพูดไม่ค่อยชัดนะพี่ว่า จังหวัดสัง
วัดสัง โอ้ ไม่พูด <laughs> ถึงมวยวันนี้ไม่ได้เลยครับ
สามคู่ที่เป็นมาไงโอ้โห
โอ้โห สามคู่ที่ผ่านมานี่
ฝนตกในเสื้อนะครับดู
คู่แรกนี่โอเค
ก็ถือว่าพลิกไปพลิกมานะ
ชนะ พลิกไปพลิกมาชนะน็
หมดยกแรกในดูว่าจะนิ่ม
อกโดยที่ไม่มีเสียงวิจารณ์ตามมาแต่คู่สองคู่สามนี่โอ้โหมี
คือผมรู้จักกับบุคคลหนึ่งนะพี่อ้นนะผมไม่เอ่ยนามนะ
ครับ
แกบอกว่าถ้าจัดมวยแล้วไม่มีคนโต้เถียงกันเนี่ย ถือว่าจัดมวยไม่ดี
ไม่ดีครับ คือ ทุกคนอ่ะ ผมเคยเขียนผมเคยเป็นสื่อมวลชนแล้วผมเคยเขียนผมบอกว่าโปรโมเตอร์ที่จัดมวยแล้วครบยกเนี่ยดูไม่ออกเนี่ย แสดงว่าโปรโมเตอร์คนนั้นเนี่ย มีฝีมือ นะครับแล้วผมก็เคยบอกว่าถ้าจัดมวยแล้ว คู่คี่สูสีนะครับ
คนมาถกเถียงกันเนี่ย
คนมาถกเถียงกันครบ5ยกแล้วเถียงคนนู้นมองแดงคนนี้มองน้ำเงินแสดงว่าคุณเก่ง
จัดมวยดี
จัดมวยดีครับอ้าวจริงๆนะครับ นอกจากว่าถ้ามวยน็อกเนี่ยเอฟเราช่วยไม่ได้เพราะศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมันอันตรายทุกวินาที
ครับผม
นะครับ คู่นี้นี่ มาดู อย่าเรียกป้านะครับ
อย่านะครับ34ห้ามเรียกป้านะ
นี่ย่าง35แล้วนะ แคทเธอรีนฟู
ฉายารถถังแคนาดา ตอนนี้แกสองเชื้อชาติอันแคนาดาจีน
อ้าวฝ่ายแดงนี่
นี่ครับ
เพชรดาวเหนือศูนย์กีฬานาวง คนที่ขึ้นไปถอดมงคลนี่ก็
ตรัง
ไอตาดุ
เดชดำรง
กับเดชดำรงสอมหน่วยสิริโชค
มุมน้ำเงินก็กวนอูสสกุลพันธ์
อ้าว
แคทเธอรีนฟูครับ สาว แคนาดา จีนครับ
ลูกครึ่งนะ
ครับผมลูกครึ่งหรือว่าครึ่งลูก หรือว่าครึ่งควบลูก <laughs> มาดูบนเวทีครับ
เดินหน้าเลยนะครับ แคทเธอรีนฟูโอ้โห
ฉายาแกรถถังครับนี่ครับ
เพชรดาวเหนือพยายามจะถีบและทิ้งด้วยหมัด แคทเธอรีนฟูนี่มาแบบไร้ตำราแล้วครับ
นักชกในดวงใจถ้าฉายารถถังนักชก ในดวงใจก็เป็นรถถังนะครับ
โอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวานะครับตบด้วยฮุกซ้าย พยายามจะปักด้วยศอกนะครับ
โอ้เดินไปชนศอกครับ แต่ว่าอย่าหมดให้เห็นอย่างเดียวครับ สำหรับทางด้านเพชรดาวเหนือ คืออย่าหมดให้เห็นนะครับ นี่ครับชนอย่างเดียวครับ
โอ้ระบบการป้องกันตัวของแกนี่ต้อง หน้าเสียวในเอฟแต่บอกหน้าเสียวนะครับ
ใช่แกมีไฟหนึ่งที่แตกแบบเยอะมากครับ
รู้สึกว่าจะเจอกับ ลูกของนักมวย เพชรน้ำหนึ่งหรืออะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเจอใครแต่ว่าแตกเยอะแตกเยอะมากครับไฟนั้นครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกนะครับ เพชรดาวเหนือ
ดูได้เปรียบรูปร่างนะเพชรดาวเหนือครับศูนย์กีฬานาวงครับแต่ว่าคึกคักดีเหลือเกินครับนี่ครับแคทเธอรีนฟู จิ้มด้วยหมัดขวาครับหมัดขวา
แล้วครับพยายามจะถีบ วงในขวางหน้าเลยครับแคทเธอรีนฟู เจเหมียวเจเหมียวแคท โอ้โหหมัดขวาหมัดขวาครับ วงในเพชรดาวเหนือตีด้วยขวา
เกียร์หลังไม่มีครับ นี่ครับน้องแคท
พยายามจะลงล่างแล้วทิ้งด้วยหมัดนะครับ เพชรดาวเหนือนั้นดักด้วยศอกครับหมดยกครับ
Patong Fight Night. Patong Fight Night.
เกิดอะไรขึ้นครับภาพเต้นแรปดีเหลือเกิน
เอาแล้วก็มาดูภาพช้านะครับ จังหวะเสียบด้วยเข่าขวาของเพชรดาวเหนือครับ แล้วนี่ก็พยายามจะปักศอกขวาสวนนะครับ แล้วทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับแคทเธอรีน โอ้ไฟที่ แพ้ที่แตกวันนั้นเนี่ยเจอเพชรน้ำหนึ่ง ศรีจันทร์มวยไทย
ครับผม
ลูกสาวของอนุชน
เกียรติทองดี เป็นมวยตรังนะ
ที่ ผมจำได้วันนั้นเพราะ เอฟย้ำว่า เป็นลูกสาว
เป็นลูกสาวของอนุชนเกียรติทองดี
แล้ว ไฟนั้นโชว์ดีนะครับเพชรน้ำหนึ่ง
แต่นี้นี่ไม่ทราบว่าอยู่ไหนนะไม่เห็นนะ
ไม่เสนอมานะครับ เอาล็อกในโอ้พยายามจะขวางหน้าแล้วครับ เอาขวางต่อขวาง
พยายามจะแก้ด้วยการขวางหน้าเหมือนกันครับ
โอ้แต่แกแข็งแรงจริงๆครับดูครับ
ฉายาแกไอ้รถถังบอกแล้วครับ เห็นไหมเดินเดินอย่างเดียวครับเกียร์หลังหายไปแล้วครับ
เป็นรถมอไซค์แล้วครับตอนนี้เกียร์หลังไม่มี
เกียร์หลังไม่มีครับ น้องแคทอยู่ที่ว่าเพชรดาวเหนือนะครับ ต้านอยู่ไม่อยู่
ขยับเข้ามาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาและพยายามจะถีบเจอแข้งซ้ายหน้าของแคทเธอรีนครับแคทเธอรีนเกี่ยวได้พยายามจะลงล่างเพชรดาวเหนือเสียบด้วยเข่า ล็อกใน ตีด้วยขวาครับ พยายามจะขวางนะครับแคทเธอรีน
นี่ครับเดินต่อครับ พยายามจะเสียบซ้ายครับดิดเบรกด้วยที่ครับเจอแข้งซ้ายครับ
เอาอย่าอ่อนให้เห็นนะครับ
ก็บอกว่าอย่าอ่อนให้เห็นครับ
อย่างที่เอฟบอกอย่าอ่อนให้เห็นนะครับ
นี่ครับโอ้โหถึงตัวตลอดครับถึงตัวตลอดครับ
นี่แค่ยกที่2นะเอฟยกที่2นะครับ
มา ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องบอกว่าใครพี่โอนอนุรักษ์ธรรมชาติครับถึงตัวตลอดครับ
ก็มาดีครับบอกก็มาดีครับ
โอ้ โอ้
ดูครับแกเดินต่อทันทีครับ เอาล็อกใน
และเป็นนักชกที่อัธยาศัยดีครับเจอตรงไหนทักทายตลอดครับน้องแคท
ยังเดินต่อครับแคทเธอรีน จังหวะถีบซ้ายพยายามจะโอ้โห ถีบพลาดเจอแข้งซ้ายของแคทเธอรีนครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวานะครับแคทเธอรีน
เอาละครับอย่าหมดให้เห็นแล้วครับอย่าหมดให้เห็นครับ
เอา โอ้พอกรรมการแยกดูครับพอกรรมการโสพลแยกแกเดินหน้าต่อทันทีแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเพชรดาวเหนือพยายามจะขวางหน้า หมดยกนี้นี่เป็นไงเอฟ
เอาละครับถ่ายไปดูต่อที่ช่องเพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ จบยกนี้นี่ต้องลาไปก่อนเลยครับ
โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะครับขอได้รับความขอบคุณจากดร.ชัยนันท์สุทธิกุลนะครับผู้บริหารสนามมวยป่าตองและก็โปรโมเตอร์
หนุ่มน้อยมหาใจครับ
หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ นะครับ โอ้โหไปติดตามชมกันต่อที่ช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับวันนี้
เพชรหนุ่มน้อย Official ครับ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Muay Thai. Patong Fight Night. Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ มาดูภาพช้าๆครับ เกี่ยวได้ สวนด้วยแข้งซ้ายเลยครับแคทเธอรีนเพชรดาวเหนือพยายามจะถีบขวาเกี่ยวได้แล้วนี่ครับสวนด้วยแข้งซ้ายทันทีเหมือนกันครับ ลงทุนรับแล้วคืน ต้องบอกว่า หายใจรดต้นคอแล้วครับดูจังหวะถีบซ้ายเจอแข้งซ้ายโอ้โหหน้าเยเกเลยครับเพชรดาวเหนือ
นี่แหละครับเธออยู่ไหนฉันอยู่นั่นครับ
โอ้แล้วแกครบเครื่องนะเอฟ ดูครับมีหมัดมีแข้ง
แม่เขาให้ฉายารถถังนี่รถถังแคนาดาครับและแกชอบมากครับกับฉายานี้ครับ <laughs>
โอ้แล้วที่สำคัญแกใน ต่อยนี่ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนาขึ้นนะ อายุ35นะครับโอ้โห
ย้ำจังเลยนะครับ
อ ย่าไปแซวกันนะอย่าไปแซวกันนะ
อย่าย้ำ
แล้วครับยกที่3ครับเดินหน้าต่อโอ้ยเพชรดาวเหนือพยายามจะสวนด้วยหมัดคืนเหมือนกันครับ ต้นน้ำได้พักครับได้พักหายใจออกมาเร่งสวนคืนโต้
นะครับคือทางด้านน้องเหมียวก็หยุดไม่ได้นะ
ใช่
แต่ว่าจิ้มลำตัวครับแล้วก็แข้งขวาครับโอ้โห
ห้ามหยุดห้ามหยุด โอ้บอกให้แกหยุดนี่แกจะหยุดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับเกียร์หลังอยู่ไหนครับ
เกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับแม่เพชรดาวเหนือก็พยายามจะโต้เหมือนกันนะครับ
แม่ก็มีโต้มีเถียงตลอดนะครับ ต้านให้อยู่ครับต้องต้านให้อยู่ครับล็อกมาแล้วครับ
อืม โอ้แลกกันมันแล้วครับยังคงเดินต่อครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่า <laughs> เดินต่อแคทเธอรีนแกเดินต่ออยู่แล้วครับแข้งขวามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับแล้วปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในเพชรดาวเหนือตีด้วยขวา
โอ้โหก็ไม่หยุดจริงๆครับ กรรมการงัดแงะออกมาครับโสพลหมันมีแล้ว พยายามจะสาดแข้งครับเจอแข้งคืน
วงในเพชรดาวเหนือตีด้วยขวาแคทเธอรีนเสียบด้วยขวาคืนครับ โอ้โหแกตื้อจริงๆครับ
นี่ประเภทเช้าถึงเย็นถึงพี่อ้น
โอ้โหเช้าถึงเย็นถึง
เช้าถึงเย็นถึงของขวากมาเพียบครับแม่ไม่ใจอ่อนได้อย่างไรอ้าว
แข้งซ้ายมาแข้งขวาคืนเอาแข้งซ้ายแข้งขวามาหมัดคืน
มัน เริ่มจะโต้เริ่มจะเถียงได้ดีเหมือนกันครับเพชรดาวเหนือ
เอาซ้ายมาเจอขวาสวน ขยับมาพยายามจะถีบขวาแล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วถีบแคทเธอรีนทิ้งด้วยหมัดขวา
แข้งมาครับแม่ก็จิ้มลำตัวเอาคืนด้วยเข่าหมดยกครับหมดยก
มาดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับจังหวะวางซ้ายแม่แกทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาตรง แล้วเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแต่เจอหมัดสวนแล้วนี่ครับสวนด้วยแข้งซ้ายครับเพชรดาวเหนือแต่เจอแข้งขวาสวน แม่แกเดินไม่หยุดแล้วครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้ นี่ครับแข้งขวาคืนนะครับเพชรดาวเหนือแล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับ น่าสะบัดไปเหมือนกันครับแคทเธอรีน แต่โอ้โหแกตื้อไม่หยุดจริงๆครับ ยังเหลืออีก2ยกครับยังเหลืออีก2ยกนะครับ
อย่างมันเป็นไปได้ครับ ทางด้านมุมแดงนี่ครูรงก็ติวเข้มเลยครับ ก็บอกว่าตรังสามัคคี วันนี้นี่3คู่มันจริงๆครับ
โอ้โห <laughs> ยังเถียงกันไม่เลิกเลยครับ
มองต่างมุมพี่อ้น คนเรามันมองได้มองต่างมุม
เอาละครับว่ากันต่อยกที่4ครับเหลือเวลาอีก2ยกนะครับโอ้พยายามจะถีบแล้วครับเพชรดาวเหนือถีบขวา มาแล้วครับแคทเธอรีน ขวางหน้าตีด้วยขวาตีด้วยขวา เพชรดาวเหนือพยายามจะตั้งกำแพงคาครับ โอ้โห
เอาละครับทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ นี่ซ้ายครับ
เอาล็อกใน โอ้โห ปักด้วยศอกแล้วขวางหน้า
โอ้ แกแข็งแกร่งเลยครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่านี่คือแข็งแกร่งครับ
ผมไม่หยุดจริงๆครับ ทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้โหตบด้วยฮุกซ้าย แล้วลงล่าง สวนด้วยแข้งคืนเหมือนกันครับเพชรดาวเหนือ โอ้โหเจอหมัดหน้าสะบัดไปเหมือนกัน
แข้งขวาครับ เจอเล่นฐานล่างอีกครับโอ้โหครับ วันนี้แกก็มาหลากหลายนะ
ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาโอ้โห
ติดอยู่ที่มุมแดงพอดีครับ
ต่อยส่งมุมเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้กำลังแลกกันอยู่มันๆนะครับจุดเปลี่ยนของเกมครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าๆให้ชมครับ ดูนะครับ จังหวะทีบแกเกี่ยวได้นะครับ ลึกที่โอ้ทิ้งหมัดขวาครับ เตือนมาแล้วนะครับ แล้วดูมุมนี้ครับจังหวะต่อยขวา หลายต่อหลายครั้งครับตบด้วยฮุกซ้ายครับหน้าลอยเลยครับตาลอยแล้วติ้ง ทีมในหมัดโอ้โห โดนเข้าไป3หมัดสะบัดไม้ครับ แม่ไม่ใช่สามารถพยัคฆ์หลุดสมรักนะครับ 3หมัด
ส่งมุมครับส่งมุมครับ
<laughs>
By the way of knockout, on the winner, blue corner.